เคยสงสัยกันไหมว่าทำไมคดีที่ศาลท่านมีคำพิพากษาไปแล้วเนี่ยถึงยังเอาเรื่องเดิมไปฟ้องใหม่ทันทีไม่ได้ วันนี้เราจะมาเจาะลึกหลักกฎหมายสำคัญที่เรียกว่าฟ้องซ้อนกัน ซึ่งเป็นเรื่องที่ต้องทำความเข้าใจให้ดีเลย โอเค เราจะมาไล่ดูกันทีละประเด็นเลยนะ เริ่มจากเหตุผลที่กฎหมายเขาห้ามฟ้องซ้ำและไปดูกันว่าพอศาลพิพากษาแล้วเนี่ย คดีมันจบจริงหรือเปล่า จากนั้นจะไปดูความซับซ้อนในชั้นศาลสูงกันต่อ แล้วใครล่ะ ที่เรียกว่าคู่ความเดียวกัน และสุดท้ายจะสรุปหลักสำคัญทั้งหมดให้ฟัง มาเริ่มกันที่หัวใจของเรื่องนี้เลย เหตุผลหลักๆ ที่กฎหมายห้ามไม่ให้มีการฟ้องคดีซ้ำซ้อนในขณะที่คดีเดิมมันยังไม่ถึงที่สุด นี่แหละคือคำถามสำคัญเลยที่หลักเรื่องฟ้องซ้อนต้องเข้ามาตอบ ก็ในเมื่อศาลชั้นต้นมีคำพิพากษาออกมาแล้วทำไมถึงยังไม่สามารถเอาประเด็นเดิมเนี่ยไปยื่นฟ้องเป็นคดีใหม่ได้ในทันที หลักการฟ้องซ้อนก็คือ กฎหมายมีไว้เพื่อป้องกันความวุ่นวายในกระบวนการยุติธรรม พูดง่าย ๆ เลยนะ โจทก์จะไปฟ้องจำเลยคนเดิมในประเด็นพิพาทเดิมเกี่ยวกับทรัพย์สิน บ้านที่ดิน หรือเรื่องอะไรก็แล้วแต่ซ้ำอีกไม่ได้ ตราบใดที่คดีแรกยังไม่สิ้นสุดลงไปจริง ๆ เพื่อไม่ให้ศาลต้องมาทำงานซ้ำซ้อน หรือกองเอกสารชุดเดิม พิจารณาพยานหลักฐานชุดเดิมอีกรอบ และเพื่อให้คำตัดสินของศาลมันมีความศักดิ์สิทธิ์ เอาล่ะ จุดที่มันน่าสนใจจริงๆ ก็คือ การที่ศาลมีคำพิพากษาออกมาเนี่ย มันไม่ได้แปลว่าคดีนั้นสิ้นสุดลงทันทีนะ ดูไทม์ไลน์นี้จะเข้าใจง่ายขึ้นนะ พอศาลชั้นต้นตัดสินคดีปุ๊บ คดียังไม่จบ มันจะมีช่วงเวลา1เดือนให้คู่ความยื่นอุทธรณ์ซึ่งในช่วง1เดือนนี้แหละ กฎหมายยังถือว่าคดีเก่ายังคงอยู่ระหว่างพิจารณาของศาลอยู่ ยังไม่สิ้นสุด และนี่คือจุดที่พลาดกันบ่อยมาก การที่ทนายความรีบร้อนไปยื่นฟ้องคดีใหม่ในช่วง1เดือนนี้เนี่ยมันเหมือนเดินเข้าไปในเขตอันตรายเลยนะ เพราะถ้าคดีแรกมีการยื่นอุทธรณ์ขึ้นมาจริง ๆ คดีใหม่ที่เพิ่งยื่นเข้าไป จะกลายเป็นฟ้องซ้อนในทันที และศาลต้องสั่งยกฟ้องสถานเดียว ทีนี้มันมีข้อยกเว้นที่ต้องระวังให้ดีเลยนะ ในคดีทั่วไปนะ พอครบเดือนแล้วไม่มีใครอุทธรณ์คดีก็ถือว่าถึงที่สุดไป แต่ในคดีที่จำเลยขาดนัด คือไม่มายื่นคำให้การสู้คดีตั้งแต่แรก เรื่องมันจะซับซ้อนกว่านั้นเยอะเลย คดีมันยังไม่จบง่ายๆ จุดนี้สำคัญมากนะ เพราะในคดีขาดนัด จำเลยยังมีสิทธิ์ยื่นขอพิจารณาคดีใหม่ได้ภายใน 15 วัน นับแต่วันที่ได้รับเอกสารที่เรียกว่าคำบังคับ ซึ่งบางทีอาจจะได้รับหลังวันพิพากษาไปนานมาก นั่นแปลว่าคดีที่ดูเหมือนจบไปแล้ว อาจจะถูกรื้อฟื้นกลับมาได้ทุกเมื่อ ตราบใดที่ยังไม่พ้นกำหนดเวลานี้ เอาละเรามาไต่ระดับความซับซ้อนขึ้นไปที่ชั้นศาลสูงกันบ้าง ที่นี่แหละ นิยามของคำว่า คดีอยู่ระหว่างพิจารณาจะยิ่งท้าทายความเข้าใจของเรามากขึ้นไปอีก นี่คือส่วนที่อาจจะขัดกับความรู้สึกมากที่สุดเลยนะ การที่คู่ความฝ่ายที่แพ้คดีไปยื่นคำร้องขออนุญาตฎีกาต่อศาลฎีกาเนี่ย ณ จุดนั้นคดียังไม่ถือว่าอยู่ระหว่างพิจารณานะ มันจะกลับมามีสถานะอยู่ระหว่างพิจารณาอีกครั้ง ก็ต่อเมื่อศาลฎีกาพิจารณาแล้วมีคำสั่งอนุญาตและรับฎีกาไว้พิจารณาเท่านั้น จำหลักการนี้ให้แม่นเลย ตราบใดที่ศาลฎีกายังไม่สั่ง อนุญาต และรับฎีกา คดีนั้นจะยังไม่ฟื้นคืนชีพ นั่นหมายความว่ามันมีช่วงเวลาที่แม้เรื่องจะไปถึงหน้าประตูศาลฎีกาแล้ว แต่การฟ้องคดีใหม่ก็ยังไม่เป็นฟ้องซ้อน คำสั่งของศาลอุทธรณ์สองคำนี้ ความหมายมันต่างกันสุดขั้วเลยนะคำว่ายกอุทธรณ์เนี่ยมันเหมือนกับศาลอุทธรณ์บอกว่าอุทธรณ์ฉบับนี้มีปัญหาทางเทคนิค รับไว้ไม่ได้นะ แล้วก็โยนทิ้งไปเลย คดีจบตรงนั้น แต่คำว่ายกย้อนคือการกดปุ่มรีเซ็ตส่งสำนวนคดีพร้อมกองเอกสารทั้งหมดกลับไปให้ศาลชั้นต้นเริ่มพิจารณาใหม่ เท่ากับว่าคดียังไม่จบ และยังคงอยู่ระหว่างพิจารณาต่อไป เมื่อเข้าใจแล้วว่าคดีจะถือว่าอยู่ระหว่างพิจารณาเมื่อไหร่ ทีนี้เรามาดูเสาหลักที่ 2 ของฟ้องซ้อนกัน นั่นก็คือใคร คือคู่ความในคดีสำหรับเรื่องคู่ความเนี่ยกฎหมายเคร่งครัดมากนะ ต้องเป็นบุคคลชุดเดิมเป๊ะๆ โจทก์คนเดิมฟ้องจำเลยคนเดิมเท่านั้น ถ้าเกิดมีการสลับบทบาทกัน เช่นให้จำเลยในคดีแรกมาเป็นโจทก์ในคดีที่ 2 แบบนี้กฎหมายไม่ถือว่าเป็นฟ้องซ้อน แต่ตรงนี้ก็มีจุดที่ซับซ้อนขึ้นมาอีก คือบางครั้งกฎหมายจะถือว่าบุคคลต่างคนกันเนี่ยเป็นคู่ความเดียวกันในทางกฎหมายได้ ผ่านหลักการที่เรียกว่าการใช้สิทธิ์แทนกัน นี่คือตัวอย่างคลาสสิกของหลัก 1 คนฟ้องเท่ากับฟ้องแทนทุกคน ไม่ว่าจะเป็นเจ้าของรวมที่ฟ้องปกป้องทรัพย์สินร่วมกัน หรือผู้จัดการมรดกที่ฟ้องเพื่อประโยชน์ของกองมรดก การกระทำของคนคนเดียวในทางกฎหมายเนี่ยมันจะผูกพันคนอื่น ๆ ในกลุ่มไปด้วยเลย ตัวอย่างเรื่องทายาทเนี่ยชี้ให้เห็นความแตกต่างที่สำคัญมากนะ สิทธิบางอย่างมันเป็นของส่วนรวม แต่บางอย่างก็เป็นสิทธิเฉพาะตัวที่แต่ละคนต้องไปเรียกร้องเอง อย่างการฟ้องเรียกค่าปลงศพเนี่ยทายาทคนหนึ่งฟ้องก็ถือว่าฟ้องแทนทุกคนแล้ว ถ้าทายาทอีกคนมาฟ้องอีกก็จะเป็นฟ้องซ้อน แต่ค่าขาดไร้อุปการะ มันเป็นความเสียหายส่วนตัวของแต่ละคน ใครอยากได้ต้องฟ้องเอง ฟ้องแทนกันไม่ได้ เอาละมาถึงส่วนสุดท้ายแล้ว เราจะมาทบทวนประเด็นสำคัญทั้งหมดเกี่ยวกับฟ้องซ้อนให้จำขึ้นใจกัน สรุปง่ายๆเลยนะ ฟ้องซ้อนจะเกิดเมื่อคดีแรกยังไม่ถึงที่สุด ซึ่งรวมถึงช่วง1 เดือนหลังมีคำพิพากษา และอาจจะนานกว่านั้นในคดีขาดนัด แต่จะไม่นับช่วงที่แค่ยื่นขออนุญาตฎีกา และที่สำคัญที่สุดคือ คู่ความต้องเป็นชุดเดียวกันเป๊ะๆหรือเป็นกรณีที่กฎหมายถือว่าฟ้องแทนกันได้เท่านั้น ทางเพจฎีกาเก็งของเราได้รวบรวมและจัดทำสรุปคำบรรยายในชั้นเรียนไว้อย่างละเอียดครบถ้วน ซึ่งจะช่วยให้การทำความเข้าใจฎีกาสำคัญต่างๆ กลายเป็นเรื่องที่ง่ายขึ้นมากสำหรับท่านที่สนใจสามารถทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดและราคากันได้เลย